สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเชลี่นะคะ และโครงการปาล์มสปริงส์ไลฟ์ ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของศุภาลัยนะคะ ที่นี่ค่ะบริหารงานโดยบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมโครงการกันเลยค่ะ ไปค่ะ บ้านศุภฤทัยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ด้วยพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวในทุกๆประโยชน์ค่ะ 197 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็มีที่จอดรถอีก 2 คันนะคะ ราคา 5 ล้านเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าทำไมเขาถึงชอบกันนักค่ะ หลายๆท่านที่ชอบบ้านศุภฤทัยนะคะ เป็นเพราะว่าห้องนอนใหญ่ Master Bedroom นะคะ มีพื้นที่กว้างเต็มพื้นที่หน้าบ้านค่ะ แล้วก็ยังจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ พร้อมกับอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ห้องนั่งเล่นของครอบครัวชั้นบนค่ะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปใช้งานได้ตามต้องการเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังจะมีห้องนอนชั้นล่างสำหรับสมาชิกครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ